สวัสดียามเช้าครับ เจอกันอีกแล้วกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ยามตอนเช้าครับผมจะไป หาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม จะพยายามมอง ก็เดี๋ยวทานกาแฟก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไป ฝากติดตามด้วยครับผม กับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม วันนี้จะออกไป หาอยู่หากินอีกแล้วครับผม จะพยายามมองไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ ฝากติดตามด้วยครับ กับผลงาน เช้าวันนี้ เดี๋ยวสักพักก็ไปแล้วครับผม น้ำเริ่มลดไปนิดหนึ่งครับผม วันนี้ช่วงเช้า ก็จะออกไปหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม ไปกันครับ วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าครับวันนี้ ให้ดูบรรยากาศ ช่วงเช้าหน่อยครับ วันนี้น้ำลดไปนิดหนึ่งครับผม บรรยากาศช่วงเช้าครับผม สวยงามมาก โอเคครับผมเดินต่อครับ ถนนเกือบขาดเลยตรงนี้ ถนนเกือบขาดอีกแล้ว วันนี้เดินไกลหน่อยครับผม ไปนู่น ไปทางนาฝั่งนู้นเลยครับผม ก็บรรยากาศดีมากเลยครับช่วงเช้า มีเพื่อนบ้านเข้ามา ใส่กุ้งอยู่ ฝั่งนู้น ซูมให้ดู มืดหน่อย ก็มาใส่กุ้งกัน โอ้บรรยากาศช่วงเช้านี้ดีจริงๆครับผม ดูสิ ตรงนี้ก็น้ำ ไหลแล้ว เขาอุตส่าห์อุดท่อไว้ไม่อยู่ <laughs> ท่อทะลุ น้ำเยอะจริงๆครับปีนี้ สงสัยจะต้องเปลี่ยนหมู่บ้าน จากการทำนาทำสวนเป็นหมู่บ้านชาวประมงแล้วมั้งนี่ เออ ทำนากันไม่ได้ ก็ดักกุ้งหาที่ หาไอ้ที่ใส่กุ้งไม่เจอ ใส่ลืมที่หรือเปล่า นั่นแหละมันต้องผิดตำแหน่งโอ้ดูปลาขึ้นนี่ เออ จะ หายไปไหน
ก็มาจบตรงนี้เองสองข้างใส่นู่นหูใส่นู่นดำดำ
เออ
อู้ ตอนที่แรกว่าจะโยนทางนู่นไม่ได้โยนมาโยนทางนี้
เออ
ลืม
ลืมที่
คือว่าโยนสองข้างโอ้สงสัยจะสวะ
ไหนดู อืมได้เปล่า นี่แต่หอยเชอรี่
เขาเยอะดีด้วย
เหรอ
นู่น นั่นเขาเกือบ แก้วหนึ่ง
อืม
นี่ก็ได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
ได้สองสาม อืม
อืม
โอ้ดาวรัวลงวิ่ง
<laughs> เดินหางง โอ้พอได้อยู่นะนี่ กุ้ง อืม เออ ช่วงนี้ก็ฮิตใส่กุ้งกัน โอ้
พอใส่ตรงนั้นเลยรู้ไม่ได้ใส่ใส่ตรงนี้
กุ้งสดสด
อีกแล้ว
ไตรกอง ไตรกอง
เออนี่นี่
ไตรกอง กุ้ง อือหือ
สด
สดสดเลย โอ้โห สุดยอดจริง
ไม่ได้นะ สิบอันเอง
อืม ใส่สิบอัน โอ้โห แบก
รั่วจน
เออ
ก็ได้อยู่เนาะ
แบกกุ้งอีกแล้ว อือหือ
ไม่ได้เปลี่ยนหาเลยอู้หมดเลย
อืม
ดูสิมัน กัดจน
ขาดเนาะ
อู้ห่องาต้น ทางงาต้น
อืม ระวังมันขาด
อืม
อืม
กดเข้ามาไม่ถึง
ไม่ถูกอ่ะ
สาม
หาดูดีๆ ครบหรือเปล่า เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านมาหาอีก เดินไกล ทักทายไปเรื่อยครับผม ช่วงนี้ช่วงหากุ้งหาปลา หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ ไม่ได้เหรอ ได้ไหม <laughs> เข้าไหม เออ แต่แกได้ดีอยู่เนี่ยนะ เออ น้ำไหล เดี๋ยวจะไปดูมองเราแล้ว โอ้โห ดูเปลือกหอย <laughs> ไม่โดนเหรอ โอ้ย ดูเปลือกหอยเต็มคันนาเลย นก นก มากินหอย นกปากห่างมากินดูดิ ถ้าไม่ใส่รองเท้าบูทนี้เดินไม่ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้นั่นเหยียบดังก๊อบก๊อบเลย ต้องใส่รองเท้าหนาหน่อย เท้าบูทหนาหนา อันตรายมากนี่เปลือกหอย อืม เนี่ยต้องใส่รองเท้าแบบนี้ โอ้น้ำเยอะมากดูสิ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ยามเช้า อู้ดูดิ น้ำไหลข้ามกันนา โอ้ น้ำเริ่มไหลลัดตามกันนาแล้ว นู่นผมใส่อยู่ตรงต้นตาลนู่น ใกล้จะถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราชมผลงานกันครับผม ตรงนี้น้ำไหลแรง ดูต้นข้าวดิเรียบเลย นาแถวนี้เขาทำนากันได้ข้าวครับ ฝั่งอันนี้ เนี่ยแถวฝั่งนี้เขาได้ข้าวกัน ข้าวกำลังงามเลย ดูน้ำไหลสิครับ เข้านาข้าว แต่ข้าวตรงนี้เขาแข็งแรงมากครับ ถือว่าได้อยู่ครับ แถวนี้ ดีใจกับเจ้าของนาแถวนี้ด้วย โอ้ ข้าวงามครับ โอเคครับ ถึงที่แล้วครับผม เดี๋ยวจะข้ามน้ำตรงนี้ไปครับ คลองเล็กๆ ไอ้ฝั่งนี้ไม่ใช่นาข้าวครับ มีแต่หญ้า เนี่ยหญ้าทั้งนั้นเลยครับผม แถวนี้ ผมก็ใส่มองในนานี้แหละครับ ก็ เดี๋ยวจะพยายามมองก่อนครับผม ว่าจะได้หรือเปล่าฝากติดตามผลงานด้วยครับผม ลุ้นไปด้วยกันครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ ดูร่องน้ำตรงนี้สิครับน้ำพัดแบบ หญ้าเยอะไม่มีเลยครับร่องตรงกลางตรงนี้ <laughs> เหมือนคลองเลยครับผม ดูดิ นี่ไม่ใช่ข้าวนะครับเป็นหญ้าหมดเลย คือเขาทำนาไม่ได้หญ้าก็ขึ้นแทน ดูสิ อืม ต้นตาลเยอะมากครับแถวนี้ ก็ตอนนี้กำลังเดินลุยน้ำไปครับนู่นผมใส่ใกล้ๆต้นตาลนู่นนะครับผม เดี๋ยวลุ้นด้วยกันครับผม ถึงแล้วครับไม่รู้ว่าจะมีปลาติดหรือเปล่าดูเงียบมากเลยน้ำไหลแรงด้วยครับผมตรงนี้ นิ่งมากเลย อู้มีกระดิกดิกติดติดครับผม ลุ้นลุ้นมีลุ้นอยู่ครับผม เดี๋ยวดู ปลาอะไรเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้น อุ้ยปลาตะเพียนครับผม นี่อู้ สามตัวซ้อนเลย มา เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับผม ปลาอะไรครับดึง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 ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นไปด้วยกันครับผม ไหน อู้อยู่นู่น อะไรเนาะ อู้ ปลาตะเพียนครับผม นี่เดี๋ยว เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ มีปลาดึงแล้วครับผม อืมไหน นี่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  โอ้ปลาหมอปลาหมอปลาตะเพียน คู่กันเลยเดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ ลุ้นต่อกันครับผมว่าจะมีหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วมั้ง น้ำไหลแรงมาก โอ้โหมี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  ดึงกึกกึกอยู่ <laughs> ลุ้นครับลุ้นว่าปลาอะไร ไหน อู้ยาเยอะ เอ๊ะดึงกึกกึกกึกอยู่ โอ้นี่นี่นี่ นี่ อู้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  อู้ปลาตะเพียนครับผม ขอปลดปลาก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นต่อด้วยกันครับ กี้ปลดเสร็จแล้ว ก็ เดี๋ยวขอ ไม่ถ่ายให้ดูช่วงนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยว มันลำบากครับผม เดี๋ยวสรุปผลตอนดูเสร็จแล้วครับผม โอเคนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลย เดี๋ยวจะสรุปผลให้ดูตอน กลับครับผม ครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับผมก็เดี๋ยวมาสรุปผลเลยครับผมว่าได้ ขนาดไหนครับผมเดี๋ยวมาชมผลงานเลยครับผม นี่ครับผม ก็พอได้กินอยู่ครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผม สำหรับหาอยู่หากินวันนี้ครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและติดตาม หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ